ก็ต้องกราบสวัสดีผมแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ก็มาอยู่กับผมบ่าวบูมกันในรายการ OPZTV ครับในยูกันในเกม Infestation Thailand นะครับนะ แม่เอ้ยรถนี่มันก็พันจึงเหยียดผมนะวันนี้นะครับก็มาอยู่กันใน safe zone บนนะครับนะกับเมืองแห่งหิมะโอ้ เป็นเทศกาลวันคริสต์มาสก็ใกล้ๆจะปีใหม่แล้วนะฮะอีกไม่กี่วันเองนะครับก็จะปีใหม่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครับนะอยู่ใน safe zone ของ No PK Server 1นะมีคนถือยัดเค โอ้โห You don't know the power of the dark side แม่มันมี lightsaber กันด้วยเว้ยก็สำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าผมจะไปหาเสบียงมาเยอะๆนะครับแล้วก็กะว่าจะไปฟาร์มซอมบี้ด้วยนะครับเพราะว่าอยากจะได้ EXP มาอัพให้ตัวเองนะครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เคยอัพ EXP ให้ตัวเองเลยฮะยังไม่รู้เลยว่ามันมีระบบ EXP ด้วยนะครับขนาดเล่นมาตั้งนานแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอเปิด voice chat ก่อนนะครับนะจะได้ยินเขาคุยกัน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรากะว่าจะไปยังเมือง
ใครมีของเทรดกันเทรดเลยครับ
ขอพูดหน่อย
ข้างล่างนะครับนะแล้วก็วิ่งไปยังเคลียร์วิวแล้วแหละนะครับไปหาเสบียงมาตุนเอาไว้
ก็ได้ครับ
แล้วก็คงยังไปเซิร์ฟเวอร์ไหนไม่ได้ครับนอกจากเซิร์ฟเวอร์ PK ครับเพราะว่าต้องเห็นเด็กบอกต้องยิงซอมบี้ให้เกินกี่พันตัวนะ 5,000 ไหม
เซิร์ฟเวอร์ครับเซิร์ฟ
หรือว่าครบ 24 ชั่วโมงหรือ
ครับผมเซิร์ฟเวอร์
48 ชั่วโมงนี่แหละนะครับมันก็สามารถจะออกไปได้นะฮะ ซึ่งผมยัง 12 ชั่วโมง <laughs> ไม่โคตรจะขี้เกียจนะฮะ วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ ยิ้มให้กันในวันปีใหม่ เราเป็นคนไทยตะละไลไตไตใช่ไหมมันลองทุกไปปะ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับก็พยายามจะลงคลิปให้มันบ่อยๆนะฮะก็อาจจะมีอู้บ้างนะครับตามภาษาสไตล์น้องบูมนะตัวจริงนี่ต้องอู้นะครับนะตัวปลอมนี่คือลงคลิปขยันนะฮะถ้าวันไหนนี่ลงคลิปแบบติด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 กันนั่นคือตัวปลอมนะจำเอาไว้เลยครับนั่นคือตัวปลอมนะแต่ตัวจริงนี่ก็คือต้องอู้นะครับอู้แบบอู้ชิบหายไปป่วงเลยครับอู้เหลือเกินนะไม่รู้มึงจะอู้ไปไหนนะมึงจะขี้เกียจไปไหนเนี่ยบูมนะประมาณนี้นะนี่กูตัวจริงนะฮะเนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลก็ไม่ขัดขวาง มุ่งหวังเอ้ยเดี๋ยวอย่าหลุดอย่าหลุดโอ้โหนึกว่าจะหลุดซะแล้วหาที่แท้แม่งแหลก หลุดทีนี่มีประเด็นเลยมึงหลุดตรงนี้นี่ของกระจายจิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเปิ่นสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันมือลอย หากเธอยังคอยฉันพลอยอิ่มใจใครเคยดูมั้งครับนะแฟนฉันเมื่อก่อนเนี่ยคงเคยดูเกือบทุกคนนะอะยังไงนะรับประกันว่าดูกันนะยังไงก็ต้องดูนะฮะแจ็คกับโรสใช่ไหมแฟนฉันแจ็คกับโรส <laughs> แจ็คกับโหลดพอมึง ไอสัตว์นั่นมันไททานิก นี่แจ็คแฟนฉันนะกับน้อยนา ชื่อน้อยนา ชื่อมันระเบิดเลยฮะ ใครพูดอะไรขอของหน่อย เฮ้ยผมเหมือนได้ยินเสียงปืน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูหน่อย
ของไม่ได้ไม่มีของเลย
ขอของหน่อยดิไม่มีของเลยทำไมไม่หาของเรา โอ้ในสถานีตำรวจนี่มีเต็มไปหมดเลยผมเห็นของ drop กันเยอะแยะเลย นะจะมาเอาปืนแพงๆนี่มันเป็นไม่ได้หรอกนะกว่าเราจะได้มาก็เลือดตาแทบกระเด็นนะครับสำห
นายคนของ
รับคนอื่นนี่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
ไหนอะไหนอะ
อ๋อมีการขอของเกิดขึ้นแล้วอ้าวให้ควยกันด้วยเฮียโอ้โห สุภาพชนจริงๆนะฮะ สวัสดีครับ
นายขอของเลยนาย
ไม่มีของนะฮะ
ที่โม้อีกแล้ว
จริงๆไม่มีจริงอ่ะเอาอะไรอ่ะอยากจะเอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เหรอ
อ่า
อะไรก็ได้ใช่ไหม อ่ะอะไรก็ได้ อะไรก็ได้อ่ะ
นี่ว่ามีอะไรอีกอะ
ยังมีแค่นี้แหละเพิ่งมาฟาร์มเหมือนกัน
อ๋อขี้โม่ มาฟาร์มกันแค่
ไปเปล่าไปวิ่งแถวๆเมืองเปล่า
ไป ไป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 
ไป ต้องการอะไรบ้างเนี่ยต้องการพวกกระสุนอ่ะ
ต้องการเนี่ย
เจอกระสุนก็เอาไปเลยฮะผมไม่เอาอยู่แล้วเนาะ
นายมาฟาร์มนายฟาร์มผีอะ
มาฟาร์มพวกผีครับโอ้ยตกใจ
เราก็อยากเข้าเซิร์ฟใหญ่เหมือนกัน
นี่คือเพิ่งมาเล่นเหรือเล่นมานานแล้วฮะเนี่ย
เล่นไม่นานมาก แต่ได้เป็นพันตัว
อ่ะฮะ <laughs> บอกกูไม่มีของแต่ไม่เต็มตัวเลย <laughs> แหมมันก็เป็นการเอาตัวรอดนะ
นายเตี้ยนายเตี้ยน
มันบอกให้ตีกันใช่ไหม <laughs> ใช่ฉันน่ะไปตีกับคนอย่างนายเหรอ <laughs> โอ้โหไม่ของกินเยอะมาก นี่กูมาฟาร์มเพื่อสิ่งนี้แหละนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
นาย ชื่อไอ
ครับผมชื่อบูมนะครับ
เรื่อง
นักเลงด้วยอ่ะพี่ไอซ์เขานักเลงมากเลยตอนนี้นะ โอ้โห คนเล่น Infestation เนี่ยคือเป็นคนที่แบบมีอารมณ์รุนแรงนะฮะเราต้องเข้าใจเขานะครับว่า เขาเรียกเครียด รุนแรงไอ้สัตว์เจ็ดแม่นะประมาณนี้นะฮะเราก็ต้องเข้าใจเขา ตอนนี้เราก็ได้อาหารมาเยอะแยะเลยนะครับ สวัสดีครับคุณถือขวานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสนใจเข้าตี้ไหมครับ
เข้าครับเข้า มีอาหารไหมครับ อะไรนะครับ
อาหารฮะ
มีอาหารไหมครับ
เราจะให้อาหารเขาดีไหมครับในกรณีที่คนขออาหารในสถานะอย่างนี้นะฮะ แต่ผมเนี่ย
ปาระเบิดดีกว่า
เป็นคนที่ใจดีมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ให้แม่ง
ช่วยผมหาปืนหน่อยนะครับตัวเดียว
ได้ครับได้
ครับผมครับผม
เอ้ยพูดต่อเดี๋ยวนี่คนใต้หรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรนะ
คนใต้หรือเปล่าครับเนี่ย
ครับผมครับผม
เอ้ยจังหวัดอะไรครับผมนี่สุราษฎร์ธานีฮะ
ผมอยู่สงขลาครับ
อ๋อครับแก่ๆกันเนาะ
ผม
โอ้โหเจอคนใต้แล้ววันนี้นะฮะ
แต่เลยเจอได้นี่
บูมครับบูม
อ๋อครับผมต้นครับ
ครับ
ยินดีได้รู้จักครับ
ครับเช่นกันครับ
ครับผม
เนี่ยเราก็ได้เพื่อนมาแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ รู้สึกอบอุ่นมากเลยนะครับอบอุ่นสุดๆเลยนะฮะ โอเคตอนนี้เราเข้ามายังเมืองแคมโปสซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับสหายทั้ง4คนนะซึ่งก็เพิ่งถามชื่อไปเมื่อกี้แล้วก็ลืมชื่อไปหมดแล้วนะ <laughs> กูนี่ไม่เคยจำอะไรได้เลยนะฮะโอเคครับนะตอนนี้ก็เริ่มภารกิจการตามหาของที่ต้องการกันนะฮะ โอ้เสียดายกระสุนน่ะ
จริงทำไม
<laughs> เอาไว้ยิงหัวซอมบี้ก็ได้
ใช่ดีกว่าเยอะ
มีเยอะมีเยอะ
ผมมีเยอะขอบ้างดีมีเยอะ
นายไม่ได้ให้อะไรเราเลย
อะไรนะ
เราจะให้
เริ่มมีทาง
เอาผมนายจะเอาอะไรเรายังไม่ค่อยมีของเครื่องเล่นเลย
เริ่มมีการทวงบุญคุณกันแล้ว สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีมาช่วยฆ่าบอสหน่อยเร็ว
โอเคโอเคโอเค
สุนหมดแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหน
อยู่นี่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 วัดอยู่ข้างบนเนี่ยวัดอยู่ข้างบนระวังระวัง
ข้างบนใช่ไหม
ระวังระวัง
โอ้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  เอาไงดีวะ
เนี่ยรัวหมดแล้วเนี่ยมีลูกกระสุนปืนกลปะ มีลูกกระสุนปืนกลไหม
ชิบหายแล้ว เอา ว่าแต่ฝักลา เดโกเลยปูตา
นายมีลูกปืนปะขอหน่อยขอหน่อย มีลูกอะปะลูกอากาปะ
มีแต่5.56ได้ปะ
ฮะ
เดี๋ยวผมดูก่อนนะเป็นสแต็ก30ปะ 5.5.56 คูณ 45
แตก
ได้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 
แตกแล้วอ่ะ
มา
เพื่อนเราแตกแล้ว
ที่ผมมาที่ผมชุดสวัสดิ์เลยครับ นี่ฮะ60นัดตรงนี้ มีคนตัวแตกไปแล้ว1คนใช่ไหมเพื่อนเรา
ใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้โห ฮะเกือบตัวแตกแล้วไอสัตว์มันเกือบปิ้นของกูไปแล้ว
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยจะตายแล้ว
เฮ้ยถ้ายิงมัน
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
จะวิ่งมาหาตรงนี้ป่ะ จะยิงเดี๋ยวไหมเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของชีวิต เราไม่รู้จักกัน เราไม่รู้จักกันกูไปหลายสัตว์เอ้ยกูไม่อยู่แล้ว ไปแล้วเว้ยจังหวะนี้เนี่ยเราถอยแล้ว
ชุด สวัสดอะไปไหน
<laughs> ไม่บอกหรอกไอ้สัตว์กูไปแล้ว กูไปแล้ว
สวัสดไปไหนเนี่ย
ไปแล้วกูจะไปมึงอย่ามายุ่งกู <laughs> Leave me alone <laughs> กูจะนิ่งสงบความเคลื่อนไหวกูจะไปฟาร์มของกูแล้วอย่ามายุ่งกูมึงทำกูใกล้ตายกูไม่มีวันไปช่วยมึงหรอก <laughs> กูคือเห็นแก่ตัวแมนตอนนี้กูคือเห็นแก่ตัวแมนจะให้กูมาล่าบอสเหรอบ้าไปแล้วของกูเยอะแยะไอสัตว์ของกูแตกมันก็ปิ้นของกูสิวะ ใครจะมันหลงกลลวงของโจโฉได้ไม่มีทางซะหรอกมันออกตี้ยังไงเนี่ยมันออกตี้ไงวะฮะออกตี้ไงวะไม่รีบกรุ๊ปแม่งเลยรีบกรุ๊ป นายอะไรไม่มีแล้วจังหวะนี้นี่ไม่มีเพื่อนแล้ว นะเพื่อนกันมันดีนะบ๊ายบาย เอ้ย สัตว์กูตกใจฮะกูทิ้งมาแบบ ไม่พูดไม่จาแม่งเลยนะงอนละมึงทำกูโดนตบทีหนึ่งเนี่ยกูกลัวของแตกมากตอนนี้นะฮะการรักษาตัวเองเนี่ยเป็นการเอาตัวรอดเป็นยอดคนเข้าใจใช่ไหม ตรงนี้นี่มี AK74M อยู่ฮะเก็บมา โอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบุญก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแลมาอะไรก็ตามแต่สามารถดูในรายการ OPZTV หรือว่าใน Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ทำการ Leave me alone นะครับอย่ามายุ่งกับกูนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ <laughs> ผมนายลาไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับนะก็อาจจะเป็น GTA ไม่ก็เกมแบบ เกมอื่นๆที่เนาะเกมแบบ มันไม่เครียดมันไม่ซีเรียสมากนะครับเกมนี้มันแบบกูสามารถตะลีบันได้อย่างง่ายดายนะฮะก็ประมาณนั้นแหละนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมลาไปก่อนกลับนะบ๊ายบายครับผม